คำถามแรกคือ มันเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวกว่ากว่าครั้งก่อน
ก็ดีครับก็ดี
โอ้ยสุดยอดเลย
ก็ดีครับก็ดีคำถามแรก
ก็ดีนะคะ เมาน้ำมันดี
เอ่อ electric อับยากันไปเลย
แนวร็อกนะครับ แล้วก็แจ๊ส
ขอเป็นสกาเลเก้แล้วกัน
เฮ้ย อย่าเลยดีกว่า
แนวผสมเลยแล้วกัน
ผสม
กระเดื่องคู่อะไรเงี้ยก็ตุ้ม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 อย่างเงี้ยเลย
ส่วนใหญ่ก็ป๊อปร็อกแดนซ์อะไรอย่างงี้ปะ
อ่าต้องแนวแดนซ์เลยค่ะ
เจ๋งครับ แล้วก็มันดี
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลย
มันมัน
ก็ไม่ต้องคุยกับผม
ปกติแล้วพี่ฟังเพลงแนวไหนบ้าง
วงบอดี้สแลมอะไรอย่างเงี้ยแอส
เพื่อชีวิตครับ เพื่อชีวิต
ลูกทุ่งก็โอเคครับ
โดนโดนค่ะแนวไหนก็ได้แบบอยากได้อยากโดน
โดนโดน
จริง
ไปครับที่ไหนครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ
เคยรู้จักคำว่ากลัดมันปะคะ กลัดมัน
อืมไม่รู้เรื่องเลย คืออะไรอ่ะ
เป็นวงดนตรี
พี่คิดยังไงอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าที่บอสตันมี music festival
เฮ้ย มันจะดีนะ สาวเยอะปะล่ะ ไปดิ